6อยู่
สวัสดีครับผมดาบตำรวจสุทินจากโครงการพระราชดำริครับผม
วีโก้สีดำ เป็นรถวีโก้สีดำ
จ่ายทางด่วนตรงไหนครับ
วีโก้สีดำ
เกษตร
ไอ ด่วนลาดพร้าวใช่ไหม
เราขึ้นเป็นด่านอโศก4ทันไหม
ด่วนประชาอุทิศใช่ไหมครับ
ไปอโศก4ทันไหม วีโก้สีดำ
โอเคครับโยธินพัฒนาเป็นรถอะไรนะครับ
วีโก้สีดำ
วีโก้สีดำตอนนี้พี่เปิดไฟหน้าไฟกระพริบมาด้วยนะครับ
กอไก่ทอธง
แล้วไอการจราจรเป็นไงบ้างครับพี่
โรงพยาบาลอะไร
เด็ก
โรงพยาบาลเด็กนะ
มาโรงพยาบาลเด็กใช่ไหม ยังเคลื่อนตัวได้เรื่อยๆใช่ไหมครับ จ่ายค่าผ่านทางหรือยัง
กอไก่ทอธง
คุณพี่ขับมาเรื่อยๆเลยครับเดี๋ยวตำรวจจะไป คอย อำนวยความสะดวกนะครับผม สะดวกคุยสายไหม โอเคเดี๋ยวพี่ พี่ไม่ต้องวางก็ได้เดี๋ยวผมอยู่ในสายตลอดนะครับ
กอไก่ทอธง
ครับผม
ด่านลาดพร้าว
โครงการ202โครงการ202เด็กป่วยช่วงนี้23ทางลงลาดพร้าว205ว25ด่านโศกซีเลย
นางกรณีเด็กป่วยวันที่2รพเด็ก
นอนเลยลูกนอนเลยนอนเลย นอนเลยลูกนอนเลยนอนเลยนอนเลย